สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ NIGHT VOICE ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวความสัมพันธ์ลับๆ ที่ซ่อนอยู่ในยามราตรี เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นระทึก ลมหายใจติดขัด และอาจจะนอนไม่หลับไปอีกคืน คืนนี้เป็น EP ยี่สิบห้า แล้วนะครับ และผมมีเรื่องราวพิเศษมาเล่าให้ฟัง นักบินหนุ่มกับแอร์สาวบนเครื่อง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นบนความสูง สามหมื่น ฟุต และลงจอดที่ห้องโรงแรมในต่างแดน ปิดไฟ สวมหูฟัง ปล่อยให้เสียงของผมพาคุณล่องลอยไปกับเรื่องราวในคืนนี้ ใน NIGHT VOICE เที่ยวบินดึกจากกรุงเทพสู่ปารีส เที่ยวบินที่ผมจะเล่าให้ฟังคืนนี้ ไม่ใช่เที่ยวบินธรรมดา แต่เป็นเที่ยวบินสุดท้ายที่นักบินหนุ่มกับแอร์โฮสเตสสาวจะได้ทำงานร่วมกัน ก่อนที่เธอจะย้ายไปบินเส้นทางอื่น กัปตันธีรพัฒน์นักบินประสบการณ์สูง วัย สามสิบแปด ปี ผมสั้นเข้ารูป ใบหน้าคมเข้ม รูปร่างสูงโปร่ง เขานั่งอยู่ในห้องนักบิน ตรวจเช็คเครื่องมือการบินเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเครื่องขึ้น แต่ใจของเขากลับไม่ได้อยู่กับงานเต็มร้อยเหมือนทุกครั้ง เขาคิดถึงเธอ แอร์มณีรัตน์สาวสวยวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ทำงานบนเครื่องบินลำเดียวกับเขามาสองปี สองปีที่เขาต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ ซ่อนมันไว้หลังความเป็นมืออาชีพ หลังสีหน้าเคร่งขรึมของกัปตัน แต่คืนนี้ คืนสุดท้าย เขาตัดสินใจแล้วที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริง ก่อนที่จะสายเกินไป เสียงเคาะประตูห้องนักบินดังขึ้น ประตูเปิด และเธอก็เดินเข้ามา แอร์มณีในชุดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินเข้ารูป ผมดำยาวรวบเป็นมวยต่ำ ใบหน้าหวานที่แต้มแต้มด้วยรอยยิ้มอ่อนหวาน ในวินาทีที่สายตาของพวกเขาประสบกัน มีบางอย่างวูบวาบขึ้นมา ความรู้สึกที่ทั้งคู่พยายามปิดบังมานาน มันเผยออกมาในดวงตา ในลมหายใจที่สะดุด และในมือที่สั่นเล็กน้อยเมื่อเธอยื่นเอกสารให้เขา ผมจะไม่เล่ารายละเอียดของบทสนทนาระหว่างพวกเขา เพราะคำพูดไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ไม่ได้พูด สายตาที่จ้องมองนานเกินไป มือที่แตะโดนกันโดยบังเอิญ และความเงียบที่ดังกว่าคำพูดใดๆ เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน ไฟของกรุงเทพค่อยๆหายไปเบื้องล่าง ในห้องโดยสารผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับตาพักผ่อน แต่หัวใจของสองคนบนเครื่องลำนี้กลับตื่นเต้นกว่าที่เคย หลายชั่วโมงผ่านไป เมื่อทุกอย่างเงียบสงบ โทรศัพท์ภายในในห้องเตรียมอาหารดังขึ้น แอร์มณีรับสายและเสียงทุ้มต่ำของกัปตันธีรพัฒน์ดังมา เชิญเธอไปที่ห้องนักบิน เธอรู้ว่าไม่ควรไป รู้ว่ามันผิดระเบียบ แต่หัวใจบอกให้ไป และเธอก็เลือกที่จะฟังหัวใจ ในห้องนักบินยามดึก มีเพียงแสงไฟจากแผงควบคุมที่ส่องประกายเป็นสีต่างๆ กัปตันธีรพัฒน์นั่งอยู่คนเดียว นักบินผู้ช่วยออกไปพักผ่อนแล้ว เมื่อเธอเข้ามา เขาหันมามองเธอ และในสายตาคู่นั้นมีทุกอย่างที่เขาอยากจะบอก ความรัก ความโหยหา ความเสียดายที่เก็บไว้มานาน เขาลุกขึ้นยืน เดินมาหาเธอ ระยะห่างระหว่างพวกเขาหายไปทีละนิด จนกระทั่งใกล้พอที่จะได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน
ผมจะไม่บอกรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนักบินคืนนั้น จะบอกแค่ว่าคำสารภาพที่เก็บไว้นานถูกเปิดเผย จูบแรกที่รอคอยมาสองปีเกิดขึ้น และหัวใจสองดวงที่เต้นแยกกันมานาน ในที่สุดก็ได้เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เมื่อเครื่องบินลงจอดที่ปารีส ข่าวร้ายรออยู่ พายุหิมะครั้งใหญ่พัดถล่มยุโรป ทุกเที่ยวบินถูกยกเลิก ลูกเรือทั้งหมดติดค้างอยู่ที่นั่นอย่างน้อยสามวัน ที่โรงแรมใกล้สนามบิน ความบังเอิญหรือโชคชะตาทำให้กัปตันธีรพัฒน์กับแอร์มณีได้ห้องติดกัน บนชั้นสูงสุดของโรงแรม ไกลจากสายตาของลูกเรือคนอื่นๆ คืนแรกในปารีส หิมะตกหนักนอกหน้าต่าง แต่ในห้องพักของกัปตันธีรพัฒน์มีเพียงความอบอุ่น ความอบอุ่นจากไฟในเตาผิง และความอบอุ่นจากสองร่างกายที่กอดกันแน่น ผมจะไม่เล่ารายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น จะบอกเพียงว่ามันเป็นคืนที่ความรักซึ่งถูกกักขังมานานได้รับการปลดปล่อย เป็นคืนที่สองหัวใจกลายเป็นหนึ่งเดียว เป็นคืนที่พวกเขาไม่มีวันลืม เสียงกระซิบหวานในความมืด เสียงหายใจที่สั่นระเรือ เสียงครางแผ่วเบาที่หลุดออกมา ทั้งหมดกลายเป็นบทเพลงแห่งความรัก ที่บรรเลงขึ้นในห้องสี่เหลี่ยมนั้น เมื่อรุ่งสาง แสงแดดส่องผ่านม่านหิมะ ส่องลงบนสองร่างที่นอนกอดกันอยู่บนเตียง ผ้าปูที่ยับยู่ยี่เป็นพยานถึงความเร่าร้อนของคืนที่ผ่านมา สามวันในปารีสกลายเป็นสามวันแห่งความรัก พวกเขาใช้เวลาทุกนาทีด้วยกัน เดินเล่นใต้หิมะ นั่งจิบไวน์ริมแม่น้ำแซน และทุกคืนกลับมาหากันในห้องพักอันอบอุ่น แต่เหมือนความฝันทุกอย่าง มันต้องจบลง พายุหิมะสงบ เที่ยวบินกลับเปิดอีกครั้ง ถึงเวลาที่ต้องกลับสู่ความเป็นจริง แต่บางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว บนเครื่องบินกลับกรุงเทพ ทุกคนสังเกตเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของกัปตันที่ปกติจะดูเคร่งขรึม และแววตาเป็นประกายของแอร์มณี และที่สำคัญที่สุด แหวนเพชรเม็ดเล็กบนนิ้วนางของเธอ แหวนที่เขาซื้อให้ในปารีส พร้อมคำขอแต่งงานที่เธอตอบรับด้วยน้ำตาแห่งความสุข หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวการแต่งงานของกัปตันธีรพัฒน์กับแอร์มณีรัตน์กลายเป็นที่พูดถึงในวงการการบิน บางคนแปลกใจ แต่คนที่ทำงานใกล้ชิดกับพวกเขา ต่างรู้ว่านี่คือสิ่งที่รอมานาน พวกเขาแต่งงานกันในฤดูใบไม้ผลิ งานเล็กๆแต่อบอุ่น มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิท แต่ความสุขที่ล้นเอ่อออกมาจากทั้งคู่ทำให้ทุกคนรู้ว่านี่คือความรักที่แท้จริง ปัจจุบัน กัปตันธีรพัฒน์ยังคงบินอยู่ แต่เปลี่ยนไปบินเส้นทางในประเทศ ส่วนมณีรัตน์ลาออกจากการเป็นแอร์ มาเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ใกล้สนามบิน ที่ที่เขาจะแวะมาทุกครั้งหลังเลิกบิน ในร้านกาแฟนั้น มีมุมหนึ่งที่ตกแต่งด้วยรูปภาพจากปารีส รูปของพวกเขาที่ถ่ายกันเองด้วยกล้องมือถือ ท่ามกลางหิมะขาวโพลน ยิ้มอย่างมีความสุข ราวกับไม่มีอะไรในโลกนี้สำคัญไปกว่าการได้อยู่ด้วยกัน และทุกครั้งที่มีใครถามถึงเรื่องราวความรักของพวกเขา มณีรัตน์จะยิ้มอย่างอารมณ์ดี และเล่าว่า ความรักของพวกเขาเริ่มต้นบนท้องฟ้าที่ความสูง สามหมื่น ฟุต ในคืนที่พวกเขากล้าพอที่จะเปิดใจให้กัน
บางครั้งความรักที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีบทสนทนามากมาย มีเพียงสายตา สัมผัส และความกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว เพื่อไขว่คว้าความสุขที่รออยู่ นี่คือเรื่องราวของนักบินหนุ่มกับแอร์สาว ที่พิสูจน์ว่า ความรักไม่มีขอบเขต ไม่ว่าจะอยู่บนฟ้าหรือบนดิน เมื่อหัวใจสองดวงถูกกำหนดให้มาเจอกัน มันก็จะหาทางมาเจอกันเอง และนั่นก็เป็นเรื่องราวของนักบินหนุ่มกับแอร์สาวบนเครื่องใน Night Voice EP ยี่สิบห้า ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ครับ เรื่องราวความรักที่เริ่มต้นบนท้องฟ้า และลงจอดอย่างสมบูรณ์แบบบนพื้นดิน ทำให้เราได้เห็นว่า บางครั้งการรอคอย แม้จะนานแค่ไหน ถ้าเป็นคนที่ใช่ มันก็คุ้มค่าเสมอ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวในคืนนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังแอบรักใครอยู่ ขอให้มีความกล้าเหมือนกัปตันธีรพัฒน์ ที่กล้าเปิดใจในวันสุดท้าย ก่อนที่จะสายเกินไป ถ้าชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง NIGHT VOICE ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในคืนต่อๆไป และคืนนี้ ขอให้ทุกคนฝันดี ฝันถึงคนที่คุณรัก ฝันถึงท้องฟ้ากว้าง และความรักที่ไร้ขีดจำกัด ผมต้องไปแล้ว แต่จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง ในคืนต่อไป NIGHT VOICE เสียงกระซิบในความมืด ที่จะมาปลุกความรู้สึกลึกๆในตัวคุณ ราตรีสวัสดิ์ครับ